สุดทึ่งขุดพบต้นตะเคียนยักษ์ความยาว 28 เมตร หลังหลวงพ่อวัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษมีนิมิต สวัสดีครับ Anews Time คลิปนี้พัก ข่าวเหตุบ้านการเมืองคลายเครียดกันสักหน่อยนะครับ มาติดตามข่าวขุดพบต้นตะเคียนขนาดยักษ์นะครับ ความยาวกว่า 28 เมตร ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลังจากที่หลวงพ่อวัดบ้านจาน ได้มีนิมิตฝันมีผู้มาบอกว่าให้ช่วยนำขึ้นจากน้ำหน่อยนะครับ ท่านก็ได้แจ้งความไปยังชาวบ้านนะครับ และชาวบ้านก็ได้ช่วยกันขุด ขึ้นมาเนี่ยจนพบต้นตะเคียนขนาดยักษ์นะครับ ความยาว 28 เมตร แล้วก็ได้มีการทำพิธีไหว้ บูชาขอขมานะครับ รวมถึงตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไปไว้ยังวัดบ้านจาน แล้วนอกจากนั้นชาวบ้านยังได้บอกด้วยว่าในแหล่งน้ำเนี่ยยังเหลือต้นตะเคียนอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำการขุดในวันที่ 11 มิถุนายน เพราะว่าวันที่ 10 มิถุนายนเนี่ยกว่าจะเอาต้นแรกขึ้นมาได้ก็คล้อยบ่ายคล้อยเย็นแล้วนะครับ อีกต้นหนึ่งไม่ทัน ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วน ที่เห็นในภาพนะครับ ก็มีการนำผ้าขาวม้ามาผูกนำแป้งนำดอกไม้นะครับ รวมถึงธูปเทียนน้ำหอมเนี่ยมาบูชาสักการะตามความเชื่อนะครับ ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไปยังวัดบ้านจานก็นำมาฝากคลิปนี้เผื่อนักแสวงโชคท่านใดมีบุญสั่งสมเต็มที่นะครับ อาจจะมองเห็นเลขเด็ดเลขดังก็ว่ากันไปนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขทะเบียนรถที่เคลื่อนย้าย ต้นตะเคียนต้นนี้ไปไว้ยังวัดบ้านจานให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณ ช่อง YouTube Channel สตาด้า Channel นะครับ ที่เป็น แหล่งที่มาของภาพในคลิปนี้ขอบพระคุณไว้อีกครั้งหนึ่งโชคดีมีความสุขทุกท่านร่ำรวยเฮงๆ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ